ครับ สวัสดีครับ การ์ดอย่าตก อ่า แล้วก็ เว้นระยะห่างทางสังคม แต่ผมก็ยังเปิดดวงชะตาช่วงครึ่งปีแรก ของปี หกสี่ ด้วย ตำรา โหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซี อยู่ที่นี่ ประจำอยู่ครับ แต่ต้อง ใส่แมสหรือป้องกัน โรคโควิด วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนธันวาคม วันนี้ผมจะมาเปิดดวง ช่วงครึ่งปีแรกของปี หกสี่ สำหรับผู้ที่เกิด ราศีมังกร สำหรับ สิบสอง ราศี คือกรรมเก่า คนราศีมังกร ดาวเสาร์จรเข้ามาทับ ดวงชะตา ก็ถือว่า ดี เพราะว่าเสาร์จรมาครั้งนี้ เข้ามาอยู่ราศีมังกรได้ตำแหน่งเกษตรา ถือว่าการงานการเปลี่ยนแปลง การย้ายที่ย้ายตำแหน่ง หนักเหน็ดเหนื่อย แล้วก็จะมีความมั่นคง เสาคือความอดทน อดกลั้น ฝ่าฟัน ความสำเร็จนั้นถึงจะมีมา นี่คือสำหรับดวงชะตาผู้ที่เกิดราศีมังกร ดวงการเงิน การงาน กิจการ เหนื่อยแล้วก็คือมั่นคง ดวงชะตาปี หกสี่ ครึ่งปีแรกของ ผู้ที่เกิดราศีมังกร ตอนนี้ดวงดี เหนื่อยแล้วก็ต้องเข้มแข็ง เหนื่อย ต้องเข้มแข็ง ต้องอดทน อดกลั้น ฝ่าฟัน ความสำเร็จนั้นซึ่งจะได้มา กับความมั่นคง อ่า ผมก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายสำหรับดวงชะตาผู้ที่เกิดราศีมังกรสำหรับ สิบสอง ราศี มาดูไพ่ยิปซีคือกรรมใหม่ว่าเป็นยังไง การที่ผมจะดูดวง สิบสอง ราศีกับไพ่ยิปซี สองศาสตร์พื้นฐานเอามาประสานกัน สำหรับดวงผู้ นั้นที่จำวันเดือนปีเกิดไม่ได้ คือจำเวลาเกิดเวลาตกฟากไม่ได้ ก็คือต้องมาหยิบไพ่ดู อ่า เพราะว่าคนเกิดราศีมังกรเกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ นี่คือ คนที่เกิดระหว่างราศีมังกรก็คืออาทิตย์อยู่ราศีมังกร แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคมมาเปิดดวงช่วงครึ่งปีแรกไปด้วยกัน สำหรับ ไพ่ยิปซีนั้นคือกรรมใหม่ว่าเป็นยังไง อ่าตั้งจิตหยิบไพ่ไปด้วยกันครับคนที่เกิดราศีมังกร การดูดวงสิบสองราศีกับไพ่ยิปซีสองศาสตร์พื้นฐานเอามาประสานกัน อ่า คนที่เกิดแต่ละราศีนั้นๆก็คือตั้งจิตหยิบไพ่ไปด้วยกันสำหรับ สิบสองราศีวันเดือนปีเกิด เวลาตกฟาก ผูกดวงวางลัคนา อยู่ราศีมังกร กรรมเก่าดวงดีโคตรๆตอนเนี้ย เหนื่อยแล้วก็คือมั่นคง อ่าดูไพ่ยิปซีกรรมใหม่ว่าเป็นไง อ่าตั้งจิตหยิบไพ่ไปด้วยกัน หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เดี๋ยวนับดูก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามครบ ดวงชะตาผู้ที่เกิดลัคนาหรือเกิดราศีมังกรดวงช่วงครึ่งปีแรกของปีหกสี่ หยิบไพ่ยิปซีดูไพ่ยิปซีว่าเป็นยังไงนี่คือกรรมใหม่แต่สิบสองราศีกรรมเก่าของเราดวงดี เพราะดาวเสาร์จรเข้ามาทับดวงชะตา คือการเหนื่อยจากหน้าที่การงานจากกิจการเหนื่อยแล้วก็คือมั่นคง คนราศีมังกรต้องอดทน กับความหนักเหน็ดเหนื่อยอุปสรรคปัญหาต้องฝ่าฟัน ความสำเร็จนั้นซึ่ง จะนำมาซึ่งกับความ อุดมสมบูรณ์ความมั่นคงดูไพ่ยิปซีกรรมใหม่ว่าเป็นไง ดวงชะตาผู้ที่เกิดราศีมังกรตนุเหตุการณ์ปัจจุบันครึ่งปีแรกของปีหกสี่สำหรับผู้ที่เกิดราศีมังกรเกิดระหว่างวันที่สิบหก มกราคมถึงสิบสองกุมภาพันธ์ ดวงเถอะเทมเพลน การเปลี่ยนแปลงย้ายที่ย้ายตำแหน่ง อ่าหาสิ่งที่สมดุลธุรกิจร่วมหุ้นการเปลี่ยนแปลงที่ดีไพ่ใบนี้อย่าไปอยู่กับที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ย้ายที่ย้ายตำแหน่งดวงจากร้ายก็จะกลายเป็นดีเพราะ The Temperance คือการเปลี่ยนแปลงเพราะดาวเสาร์จรเข้ามาทับดวงชะตาเราเนี่ยคือวิธีแก้เคล็ดก็คือย้ายที่หลับที่นอนที่อยู่ที่อาศัย ที่อยู่ปูที่นอนใหม่หรือบางทีย้ายธุรกิจกิจการงานปรับปรุงกิจการความมั่นคงเป็นของเราเพราะมันเป็นความหมายต้องมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกับของหนักจะหล่นทับเราถ้าเราไม่มีการเคลื่อนย้ายที่มันก็จะมีปัญหาทำให้เราเจ็บป่วยแต่ถ้าเราย้ายปุ๊บเปลี่ยนแปลงปั๊บมันก็จะมีสิ่งดีๆนี่คือความหมายคนราศีมังกรต้องมีการเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงย้ายที่ย้ายตำแหน่งช่วงมกราถือว่าเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีตนุกดุมพะดูการเงิน การเงินไพ่พระสังฆราช พระสังฆราชคุ้มครองโชคตาแคล้วคลาดจากโรคภัยทั้งปวงไม่ต้องเป็นห่วงผู้หลักผู้ใหญ่ความช่วยเหลือเกื้อกูลธุรกิจร่วมหุ้นก็จะมี ผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุนอย่างดีเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่ง ความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์ตำแหน่งหน้าที่การงานกิจการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีเพราะเป็นไพ่พระสังฆราชเป็นไพ่ใหญ่สำหรับไพ่ยิปซีตนุกดุมพะ สหัชชะดูการเดินทางเพื่อนฝูง สหัชชะเดินการเดินทางเพื่อนฝูงถือว่าดีไพ่ราชินีไพ่ The Empress ไพ่ใบนี้ไพ่แห่งความสำเร็จไพ่แห่งความมั่นคงไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์คนที่แต่งงานก็มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์หรือบางครั้งคนที่ ตำแหน่งการงานเลื่อนขั้นและตำแหน่งเปลี่ยนแปลงความมั่นคงที่ดีไพ่ราชินีไพ่แห่งความสำเร็จตนุกดุมพะสัจชะพันธุบ้านที่อยู่ที่อาศัยพ่อแม่รถยนต์ พันธุบ้านที่อยู่ที่อาศัยพ่อแม่หรือรถยนต์เป็นไพ่แห่งโศกาอาดุลเป็นไพ่แห่งนึกถึงแต่ ห่วงหาอาทรไพ่ใบนี้ผมจะบอกไว้ก่อนต้องมีการที่ยอมเสียบางสิ่งบางอย่างปล่อยวางบางเรื่องมันก็จะมีสิ่งที่ดีไพ่ใบนี้อย่าไปยึดติดกับอดีต สองอ่าสองถ้วยยังรอตั้งอยู่เนี่ยสามถ้วยถึงจะล้มจะผิดหวังไปแล้วเราก็ปล่อยวางไปอย่าไปยึดติดเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆ เพิ่มเติมคือทำสิ่งใหม่คิดบวกพลังบวกจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จบางทีบ้าน ที่อยู่ที่อาศัยเราต้องที่จะเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือทำใหม่จะเป็นการดีเพราะไพ่ใบนี้ตำแหน่งบ้านบางทีเราอยากจะไปรื้อบ้านทำบ้านเราก็เสียดายตังอะไรพวกนี้มันไม่เหมาะบางทีบ้านหรือรถยนต์เนี่ยบางที รถยนต์ ถ้าเราอยากเปลี่ยนใหม่ซ่อมบำรุงทำใหม่ จากร้ายก็จะกลายเป็นดีเพราะว่าไพ่ใบนี้บางทีเราจะเสียดายโศกาอารุณแต่เรื่องความ ห่วงใยมากจนเกินไปปล่อยวางมันไปสิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นตนุกดุมพะดาชะพันธุ ปุตตะอ่าดูโครงการโปรเจกต์ ของคนราศีมังกร โครงการโปรเจกต์อสังหาริมทรัพย์ไพ่เศรษฐีเงินล้านไพ่ การงานกิจการเงินล้านได้มาเป็นกอบเป็นกำเพราะฉะนั้นดวงดีไพ่ใบนี้คือเหนื่อยจากอสังหาขายที่ดินเป็นนายหน้าค้าที่ดินหรือขายอสังหาริมทรัพย์ไพ่แห่งความสำเร็จดีสำหรับ ไพ่ยิปซีคนราศีมังกรครึ่งปีแรกของปีหกสี่ อ้าวตนุกดุมพะราชะพันธุปุตตะอลิ ดูศัตรูคู่แข่ง ศัตรูศัตรูคู่แข่งปรับปรุงเปลี่ยนแปลงความสำเร็จนั้นเป็นของเราศัตรูกับกลายมาเป็นมิตรทำธุรกิจก็คืออาศัยระยะเวลาเป็นตัวตัดสินอาศัยความอึดความอดทน ความหลุดพ้นได้ มาจากระยะเวลาจะเป็นตัวตัดสินเพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งไป สิ้นใจอย่าไป เบื่อหน่ายมากจนเกินไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปใจเย็นเพราะ การงานมันต้องอาศัยระยะเวลาซึ่งนำมาซึ่งแห่งความสำเร็จเพราะว่าไพ่หกไม้เท้าไม้เท้าการงานหกไม้เท้าคือเป็นอาศัยระยะเวลาช้าๆได้พ้าเล่มงามตนุกดุมพะนะทะพันธุปุตตะอาริ ปัตตนิอ้าวดูคู่ครองคู่รัก คู่ครองคู่รักเป็นไพ่ควีนถือดาบดาบก็คือความกดดันเพราะฉะนั้นบางครั้งคู่ครองคู่รักเป็นสตรีที่มาให้ความกดดันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปล่อยวางอย่าไปคิดอะไรมากมายคนรักอยู่ด้วยคู่คู่กลางคู่จะคู่คู่ใจก็ปล่อยวางมันไปอย่าไปคิดอะไรมากมันก็เป็นความรักที่ดีไพ่แบบนี้เป็นไพ่ควีนถือดาบดาบก็คืออุปสรรคควีนก็คือความเป็นพญาความเป็นแม่บ้านอ่าหรือเป็นคนที่มี ครอบ ดูแลเรื่องกิจการงานให้เราอย่างดีเพราะว่าไพ่ยิปซีไม่ต้องไปคิดมาก คนรักบางครั้งมันก็กดดันเป็นเรื่องธรรมดา ตนุกดุมพะชะชะพันธุปุตตะอริปัตตนิมรณะอ้าวจุดตายจุดอ่อน จุดตายจุดอ่อนเป็นไพ่เจ็ดดาบเจ็ดดาบก็ มิ้นแอบซ่อนเร้นไม่เปิดเผยบ้างหรือบางครั้งเราทำธุรกิจการเราไม่ต้องไปจดทะบงทะเบียนอะไรให้มันถูกต้องหรอก ต้องมีการซุกหุ้นก็จะเป็นการดีเพราะไพ่วันนี้มันเป็นความหมายแห่งการปกปิดแอบซ่อนไม่เปิดเผยหรือมุบมิดซ่อนเร้น สิ่งที่เป็นไปก็ต้องมีเรื่องต้องปิดบังเพราะฉะนั้นทำอะไรที่ปิดกดอยู่บ้างก็จะเป็นการดีใต้โต๊ะใต้อะไรหรือบางทีเราไปติดต่อ เจรจาการเงินการงานเราต้องมีการใต้โต๊ะอ๋อไพ่แบบนี้คือทำอะไรต้องให้แหกข้อปิดบัง จะเป็นการดีตนุกดุมพะยะทะพันธุปุตตะอาริปัตนิมนะสุภะความสุขความเด็กความสมหวัง เป็นไพ่ที่ดีไพ่ใบนี้มันเป็นความหมายแห่งสองถ้วยถ้วยก็คือความรักเต้าหู้เต้าหวยอาหารการกินอุปโภคอุปโภคหรือของขวัญของฝากของตกอกใจมีคนนำมาให้ก็ถือว่าโชคดีทำธุรกิจ หุ้นส่วนกับคู่ พาร์ทนี่ partner หรือ ให้เธอเข้ามาเกื้อกูลก็จะเป็นการดีเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่ง ได้ของจาก คนเข้ามาเกื้อกูล ดูการงานดูตำแหน่งการงานคนราศีมังกร การงานสามารถที่จะมีรถมีบ้าน ธุรกิจ ใหญ่ได้รถใหม่ป้ายแดงธุรกิจปรับปรุงเปลี่ยนแปลงความมั่นคงเป็นไพ่ที่ดีสำหรับผู้ที่เกิดราศีมังกรอัศวินถือเหรียญเป็นคนที่มีหัวค้าขายกล้าได้กล้าเสียใจใหญ่ใจกว้างมีความคิดแต่เรื่องทำธุรกิจความมั่นคงดีนี่คือคนลัคนาหรือเกิดราศีมังกร ดวงดีโคตรๆอ่าดูโชคลาภ โชคลาภ The Emperor The Emperor คือความเป็นผู้นำนักปกครองอ่าหรือบางทีอ่าก็จะบอกพี่น้องเล่นการเมืองก็ยังได้มันเป็นความหมายแห่งการปกครองหรือทำธุรกิจส่งออกต่างถิ่นแดนไกลหรือ ไปต่างประเทศก็เป็นการดีเพราะไพ่ใบนี้ไพ่แห่งแบกรับภาระความรับผิดชอบก็คือพระราชา The Emperor คือพระราชาหรือเจ้าของธุรกิจการงานเหนื่อยแล้วก็คือมั่นคง คนเราเมื่อเป็นมีเจ้าของกิจการมันก็ต้องเหนื่อยเป็นเรื่องธรรมดาอ้าวดูวินาศนะ วินาศนะอย่าไปคิดมากเพราะเก้าเก้าดาบบางเรื่องทำให้เรากุ้มให้เราเครียดถ้าเรามีอุปสรรคปัญหาอะไรเราก็ปล่อยวางมันไปอ่าเดินทางไปพักผ่อนท่องเที่ยวก็จะเป็นการดีอะไรไม่ดีเราก็ปล่อยวางไว้เดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปใจเย็นๆบางทีสิ่งที่วินาศนะทำให้เสียหายก็คือตัวเราเองอาจจะคิดร้ายคิดมากจนเกินไปเพราะเก้าดาบถ้ามีปัญหาอะไรก็หาเพื่อนคุยหาที่ปรึกษาหรือหาเวลาไป พักผ่อน ท่องเที่ยวก็จะเป็นการดีอ่าบทสรุป The Strength ผู้หญิงหัวสิงโต อ่ามันเป็นความหมายแห่งเหนื่อย กดดันจากคู่รักคู่ครองแต่แต่การเงินการงานกิจการดีบางทีเราไม่ต้องคิดอะไรมากมายบางครั้งถ้าเมียจะคอยกดดันอะไรมากจนเกินไปหรือสตรีที่ อยู่ราศีมังกรอาจจะมีเรื่องต้องให้สะสางแต่เราก็ต้องปล่อยวางเราก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ บางครั้ง คนที่เกิดราศีมังกรถ้าเป็นสตรีก็คือจะมีธุรกิจการ งานใหญ่แต่เราสามารถที่จะทำได้แล้วก็คือมั่นคงนี่คือดวงชะตาผู้ที่เกิดราศีมังกร คนที่ เกิดระหว่าง วันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ดวงชะตานี้นั้นดวงดีโคตรโคตรราศีมังกรปี หกสี่ ครึ่งปีแรกดวงดีโคตรโคตรนี่คือความหมายมกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุพฤษภาดวงชะตาสามารถที่จะเงินลาภก้อนใหญ่อ่าไพ่สิบเหรียญก็คือเศรษฐีเงินล้านกิจการงานมั่นคงนี่คือความหมายดวงชะตาผู้ที่เกิดลัคนาราศีมังกร